สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะนำเสนอเรื่องการทำข้าวเหนียวมะม่วงนะคะ เริ่มแรกเราก็แช่ข้าวเหนียวด้วยน้ำดอกอัญชันนะคะ แล้วนึกเป็นเวลา1คืน แล้วก็นำมานึ่ง อันนี้นึ่งออกมาจากหวดร้อนๆเลยนะคะ ประหยัดขั้นตอน หลังจากนั้นก็นำกะทิประมาณ 500 มิลลิลิตรนะคะ เอาไปตั้งไฟ แล้วก็เคี่ยวจนเดือด แล้วเทออกมาเป็นหัวกะทินะคะ อันนี้ใส่เกลือครึ่งช้อนชา เอาไว้ราดตอนจะกินนะคะ หลังจากนั้นเคี่ยวกะทิต่อ โดยใส่น้ำตาลทราย 3 ช้อนโต๊ะนะคะ ใครต้องการหวานมากก็ใส่มากกว่านี้ค่ะ หลังจากนั้นเคี่ยวจนเดือดพอสมควรนะคะ หลังจากใส่น้ำตาลทรายแล้ว 3 ช้อนโต๊ะ ก็นำมาผสมกับข้าวเหนียวดอกที่นึ่งแล้วนะคะ ร้อนๆ อันนี้ก็มาร้อนๆนะคะ เทใส่ด้วยกันไปเลย เทให้ทั่วข้าวเหนียวนะคะ ง่ายไหมคะ ตัดขั้นตอนการเคี่ยวบนเตาไฟนะคะ เพราะว่าตั้งกล้องไม่สะดวก หลังจากนั้นก็ใช้ไม้พายนะคะ ถ้าเป็นโลหะจะทำให้เม็ดข้าวเหนียวแตกหักง่าย ก็คนให้เข้ากันนะคะ กับเบาๆ กับข้าวเหนียวเบาๆนะคะ ถ้าไปซื้อรับประทานจะแพงมาก โลละร่วม200 บาทนะคะ ถ้าทำเองเสียแค่ค่ากะทิ อันนี้ใช้กะทิกล่องนะคะ กล่องละ32 บาท ปริมาตรก็ 500 ml หรือ 500 มิลลิลิตรนะคะ แล้วก็ใช้เกลือครึ่งช้อนชาสำหรับทำหัวกะทิราดนะคะ ราดตอนจะกินนะคะ ส่วนใหญ่ภาคกลางจะมีถั่วเหลืองผ่าซีกนะคะ ไปคั่วไฟ แล้วก็โรยเกลือแล้วก็เอามาโรยหน้าด้วย แต่ตอนนี้ หายากก็เลยไม่ได้ใช้นะคะ คนจนทั่ว คนเบาๆไม่ให้เม็ดแตกนะคะ หลังจากนั้น ก็ พักทิ้งไว้ สัก10 นาทีนะคะ ระหว่างพักเราก็จะมาเตรียมมะม่วงนะคะ จะมาเตรียมปอกมะม่วง เอาจานครอบไว้ เอาจานครอบไว้นะคะ ครอบไว้ประมาณ10 นาที ให้ กะทิและน้ำตาลซึมเข้าไปในข้าวเหนียวนะคะ ช่วงนี้เราก็มา ปอกมะม่วงรอนะคะ ตั้งหลบไปก่อน ปอกมะม่วงรอ มะม่วงเรานั้น จากสวนจะมีหลายพันธุ์นะคะ พันธุ์นี้ เรียกว่ามะม่วงแรดนะคะ พันธุ์นี้ มะม่วงแรดบางลูกก็จะมีนอ เช่นลูกนี้นะคะ เช่นลูกนี้ บางลูกก็จะมีนอเนี่ยเป็นปุ่มๆขึ้นมาเหมือนนอแรดนะคะ ลูกนี้ก็มีนอนะคะ บางลูกก็ไม่มีนอนะคะ เช่นลูกนี้ก็ไม่มีนอ ต่อไปอันนี้ก็มะม่วง เขาเรียกมะม่วงอะไรเนาะ เอาอันนี้ก่อน นี้มะม่วงแก้วไว้กินเล่นนะคะ มะม่วง อะไรเอ่ย มะม่วง เหมือนมะม่วงสามฤดูเนาะ จำชื่อไม่ค่อยได้ละมะม่วงอะไร เราจะเลือกลูกไหนดีเอ่ย เอาลูกที่สวยที่สุด อันนี้มะม่วงแรดนะคะ เนี่ยมีนอนิดนึง จะปอกลูกนี้ก่อนนะคะ ระหว่างรอพักข้าวเหนียว ใช้มีด คมๆนะคะ ปอกไปเลย เนื้อมะม่วงแรดจะไม่เละนะคะ จะแข็ง ตึง กินแล้วก็ ไม่เละ ความหวานไม่กลางๆไม่หวานจัดนะคะ ไม่หวานจัดเหมือนมะม่วงอื่น การหั่นก็แล้วแต่เทคนิคนะคะว่า จะทำเป็นรูป สี่เหลี่ยมหรือเป็น ชิ้น ลายไหนก็ได้นะคะแล้วแต่ศิลปะของแต่ละคน มะม่วงที่ใช้ทานกับข้าวเหนียวมะม่วงนี้อาจจะ ที่นิยมกันที่เขาตามท้องตลาดก็จะเป็นมะม่วง น้ำดอกไม้นะคะ น้ำดอกไม้สีทอง พวกนี้ เพราะว่ามันจะลูก ใหญ่ เนื้อเยอะ นะคะเนื้อจะเยอะมาก แต่เนื้อมันจะไม่ และหวานกว่าแรดเรานะคะ ของเราก็หวาน หวานพอดีค่ะ จะหวานไม่มากเหมือนน้ำดอกไม้นะคะ จัดมะม่วงให้อยู่ในจาน สวยงามให้สวยงามนะคะ ประมาณนี้นะคะ หลังจากนั้น ก็มาดูข้าวเหนียวของเรานะคะ ว่า เข้ากันดีกับกะทิหรือยัง ก็พอใช้ได้นะคะ แม้ว่าไม่ถึง10นาที แต่เราจะ ไม่อยากทำคลิปนานนะคะ ไม่อยากจะทำคลิปวิดีโอนาน ก็ขอ ตัก ใส่จานพร้อมเสิร์ฟเลยนะคะ กินน้อยๆ แป้งกับน้ำตาล คือข้าวเหนียวกินน้อยๆ ไม่ต้องกินเยอะนะคะ มันจะไม่ดีต่อสุขภาพ วัยอย่างเรานะคะ อันนี้จะเห็นได้ว่า ต่อไปถ้า ภาคกลางจะมีถั่วเหลืองคั่ว โรยหน้านะคะ ตรงนี้โรยหน้าตรงข้าวเหนียว ก็จะน่ารับประทานเคี้ยวเข้าไปแล้วก็จะกรอบกรอบ กรอบกรอบหวานหวานมันมันเมื่อกินกะทิ กับข้าวเหนียวนะคะ เราทำง่ายๆ เอาแค่ หัวกะทิที่เราแยกไว้ตอน ตั้งไฟให้เดือดนะคะ อันนี้จะไม่มีน้ำตาลนะคะ มีเกลือครึ่งช้อน ที่เราตั้งไฟจนเดือดแล้วนะคะ จะไม่บูดง่าย ราดตรงบริเวณ ข้าวเหนียวนะคะ เราไม่ใส่แป้งนะคะ ถ้าเขาขายอาจจะหัวกะทินี้อาจจะใส่แป้ง เพื่อให้มัน จับเป็นขาวและเป็นก้อนสวยงามนะคะ ของเราราดแล้วจะ ซึมลงไปเลย แต่รสชาติจะออกเค็มนิดๆ เพราะใส่เกลือป่นครึ่งช้อนชานะคะ คลิปนี้ก็ มาชิม ข้าวเหนียวมะม่วงด้วยกันนะคะ อร่อยไหมเนาะ ขอชิมให้ดูสักหน่อย พอใช้ได้ค่ะ อร่อยอยู่ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ เพื่อจะไม่พลาดในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ